วันนี้นะคะวันนี้นะคะ <laughs> จะปลูกต้นไม้
เออต้นอะไรวะน่ะ
วันนี้นะเรามีนี่
ทำอะไรอ่ะ
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้อะไรวะ
ก็ซื้อต้นไม้มาใหม่ก็เลยจะปลูก
กัญชานั่นน่ะ ใครไปเอามาให้เนี่ย
ก็ไปซื้อมา ฉันอยากจะปลูกไว้ที่บ้านเลยเพราะเขาบอกว่าเวลาทำกับข้าวแล้วมันจะทำให้แบบเพิ่มรสชาติใช่ไหมช่วงนี้ฉันชอบทำอาหารใช่ปะ
ใช่อันนี้เขาเป็นชูรสไง อ๋อ
เออก็เลยซื้อมาซื้อมาสองแบบ
อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
มิโมซาปะ
พันธุ์อะไร
มิโมซา
มิโมซา
ใครเอามาให้มึงอะเด็ อันนี้มันจะเป็นยังไงอาการจะเป็นยังไง
ปฏิว่าสูงสูงหน่อยมันจะเป็น
สติว่าสูงๆหน่อยก็จะสนุกสนานใช่ไหม
ใช่มันจะตื่นตื่นหน่อย
อ๋ออันนี้ตื่นใช่ไหมคุณหมอ
ใช่อันนี้เหมาะกลางวันฮะ
หมอกลางวันแล้วอันเนี้ยแล้วเนี่ย
สส
อันนี้คาลิฟา
คาลิฟามันเป็นยังไงครับคุณหมอ
คาลิฟา
มันจะเป็น
เป็นเหมือนอินดิกา
ไว้สำหรับคนนอนไม่ค่อยหลับกลางคืน
ง่วง
อ่าอันนี้คุณหมอแนะนำคุณคุณหมอน่าจะไม่เคยลองมั้ง
เอ่อ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่
หมอบอยหมอบอยหมอบอยเขาบอก
หมอบอยหมอบอย เวลาเวลาทำไมเวลาไปหาแมรี่เนี่ยคือแมรี่ชอบเอากัญชามาให้ดูดเพราะอะไร
คือที่อเมริกาทั้งครอบครัวเขาจะดูดกันอย่างเช่นแม่ป้าลุงคือที่บ้านแม่เนี่ยเดินไปแบบบล็อกหนึ่งก็ถึงร้านขายกัญชา
เออ ของที่อเมริกา อืม
เขาก็จะเข้าไปปุ๊บอ่ะก็ต้องมี ไอ ดี ต้องอายุถึงต้องเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีขายแบบ ทุกพันเลยทุกอย่างเลยเป็นดอกก็มีเป็นก้อนมา
อืม มีคนแนะนำปะ
มีคนแนะนำต้องมีคนแนะนำแล้วก็
ใส่เสื้อกาวเป็นหมอเลยอ่ะ
ก็ก็ไม่เชิงแต่ว่าทุกคนก็คือตาก็จะอย่างนี้แล้วก็แนะนำแบบฮะชิลแม
<laughs> แอล
น
เอ dude แอล เอ dude
แอล เอ คือที่อเมริกาคนทุกคนก็จะแบบทำอะไรแบบชิลๆค่อยๆอะไรอีนี่ก็เป็น hyper ไงไหนอันไหนไหนนี่ทุกคนก็จะโอเค chill
เออ คือถ้ารถชนกันปั้ง ชิ
it's okay man อย่างเงี้ย
ล แต่นั้นแขนหักไปข้างแล้วนะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
It's okay
แล้วเขาก็จะมีแบบคือเราก็ไม่สามารถที่จะพอได้ปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ออกไปดูตามท้องถนนได้
อืม
เราก็ต้องแบบเอออยู่ในเขาเรียกว่าบริเวณบ้านตัวเองหรือในรถตัวเองก็ได้คือต้องอยู่ในแบบพื้นที่เป็นแบบของตัวเอง
อืม อ๋อ มีข้อกำหนดไหมว่าที่นู่นเขามีแบบว่าหนึ่งวันเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่อะไรไงมีไหม
ไม่มีคริสต์มาสใช่ไหมเปิดมาปุ๊บของขวัญแจกของขวัญกันของขวัญจากลุงฉันนี่โอ้โหมีทั้งแบบที่มันเป็น
เฉย
pen อะใส่กับ pen แล้วก็แบบ
ๆเป็นปากกาแล้วก็เป็นน้ำมันเจลอ่ะ
เป็นปากกาเป็นน้ำมัน สีชมพู ซื้อให้เป็นของขวัญคริสต์มาสอะไรเงี้ยเราก็ดูดนิดหน่อยปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบ
เมาไหม
เมาแบบเมาแบบเมากำลังดี
ไม่ตอนไม่ตอนตอนเนี้ยเมาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มาตอนนี้แฮง มันก็จะทำให้แบบอารมณ์ดีคุยอะไรกันก็แบบชิลๆบางอันก็แบบหัวเราะไม่รู้หัวเราะอะไรนักหนาเนาะ
แล้ว แล้วอยู่หัวเราะไหม
หัวเราะแล้วก็ถามว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้หัวเราะอะไร
เออแต่ว่าขำเฉย
ขำแต่อย่างแม่เงี้ยก็จะมีเขาจะมีแบบทั้งดูดทั้งเป็นน้ำมันเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอันก็จะมีเป็นแบบ
ๆอ่า
gummy gummy bear หวานๆอร่อยอร่อยหมากฝรั่งก็มี
ซึ่งอันนั้นน่ะตัวเมาเลยใช่ไหม
เมาแต่อร่อยแต่ปริมาณที่ใส่ใน gummy มันจะน้อยอันนั้นกินสักสองเม็ดอะกำลังดีหรือบางบางชนิดก็คือเอาไว้นอน
อ๋อ นิดเดียว ถ้าอยู่จะเอาไปประกอบอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีร้านแล้ว
ใช่ อะไรก็อยากทำเอง
มีร้าน อ่ะรู้แล้วก็เดี๋ยวรอมันโตไงพอดีอ่ะแล้ว ตัวขนาดนี้เราอยู่จะไปเด็ดมันไปใส่ยังไงเล่าก็รอให้มันโตก่อนเดี๋ยวสั่งให้มันมีร้านที่เดี๋ยวพอเปิดเป็นเสรีเนี่ยร้านค้าเขาเนี่ยก็จะมีใบกัญชาทำประกอบอาหารด้วยเดี๋ยวสั่งให้
อ่ะสั่งเลย
ร้อนไปเข้าไปข้างในไป
ยางยางแค่ปลูกเฉยๆ นี่จ้ากินข้าวจ้า
สันทนาการ
ยังไม่ได้กินเลย
ถ้ามัวไปรอต้นอยู่อ่ะกว่าจะโตก็พอดีอ่ะสั่งให้เลยเดี๋ยวนี้เขามีร้านที่เขาทำให้แล้ว
อืมนี่ใส่กัญชาได้หมดทุกเมนูเลยเหรอ
ได้หมด
ขนมก็ทำได้เนาะ
ใช่ก็บราวนี่อยู่ปัจจุบันนี้อยู่ก็ใส่
ใส่ตั้งนานละ
นี่เป็นระดับฟู้ดเกรดเพราะฉะนั้นมันมีใบรับรองจากวิสาหกิจชุมชนแล้วนะจ๊ะในหนึ่งวันเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าไม่ควรทานเกินวันละห้าใบ
ทำไมอะห้ามกันห้ามไปทำไมมีตั้งหลายอันเนี่ย
เพราะว่า ร่างกายแต่ละคนเนี่ยมีระบบการรับสารเหล่านี้ได้ไม่เหมือนกันมันต้องค่อยๆให้ร่างกายมันชินก่อน
อ๋อ ใบนี้คือกินแล้วเมาอ่ะเนี่ย
ถามว่า คือเมาเนี่ยมันอยู่ที่ดอกใบกัญชาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ ที เอช ซี ที เอช ซี คือตัวที่สารที่ทำให้เราเมาได้ใบกัญชาเนี่ยใส่ลงไปในอาหารเนี่ยสมัยโบราณวิถีชาวบ้านเขาใส่เพื่อเป็นชูรสทำให้เจริญอาหาร
คล้ายๆผงชูรสอะไรเงี้ยเหรอ
มันมันทำให้กินอาหารอร่อยมากขึ้น
อืม
คือใบมันอย่างเดียวถ้ากินเลยอ่ะไม่มีปัญหานะกินยังไงก็ไม่เมาเพราะว่ามันยังไม่โดนความร้อนเมื่อใดก็ตามที่ใบกัญชามันโดนความร้อนแล้วอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนตัวเองอ่ะเป็น
อ้าว สรุปเมาไหมไม่เมาเนี่ย
ที เอช ซี acid ตัว ที เอช ซี acid เนี่ยแหละที่จะทำให้เราเมา
เคยกินที่อเมริกา
เป็นอะไร
ที่มันเป็นขนมอ่ะเขาบอกว่าอย่ากินเกินสองเม็ดเห็นรู้สึกเลยโอ้ยของเรารับได้อยู่แล้วก็แบบกินไปห้าเม็ด ลงไปอ้วกอยู่ที่พื้นน่ะแล้วแม่ต้องพาขึ้นไปแบบ
ใช่ อันนี้ต้องระวังนะเพราะว่า
ไม่ได้เลยอ่ะ
มันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่อุ้ยบูบวาบบูบวาบบูบวาบ
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดจริง
แต่ว่าอาการมันออกนะ อย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะเป็นนะคือที่เอามาให้ลองเนี่ยคือให้ชิมชิมเอาไม่ต้องกินแบบเยอะกินแยะแบบตะบี้ตะบันเมี่ยงกระพงกรอบกัญชาหวาน
เวลากินให้ฉีกใบกัญชากินเป็นคำคำ
แล้วก็มานี้คือยำใบกัญชากรอบเหมือนเราถ้านึกถึงก็เหมือนผักบุ้ง
ผักบุ้ง
อืม
อันนี้ก็คือใบเหลียงใบเหลียงอยู่นี่แล้วก็นี่ใบกัญชา
ใบเหลียงผัดไข่แต่ว่ากินกับใบใบกัญชานี้
อ่าอันนี้
อันนี้คือลาบหมูนี่นะคะ
อันนั้นก็โรตีแกงเขียวหวาน
ส่วนอันนี้โรตีแกงเขียวหวาน
ลองดู
โดยทั่วไปเลย เธอกินอะไร
กินใบเลย
เอออร่อยเนาะ
ไม่เอาอันใหม่มาสิ แล้วก็โรตี แล้วแทนที่จะเอาโรตีราดบนแกงให้
เรื่องมาก
แล้วใบกัญชาอยู่ในนี้แล้วเหรอ
มันอยู่ในในนี้อยู่แล้วนี่บูบวาบบูบวาบเนี่ย
อะไร
ถึงเวลา
ไวทองไวทอง อ่ะนี่ปะ ไปกินไป ไป อยากกินนักกินเลย
คือ ความเมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความร้อนถ้าร้อยองศาขึ้นไปอ่ะ
ยิ่งเมาเหรอ
ที เอช ซี acid เนี่ยมันจะเร็ว
เอาไปอุ่นดิไมโครเวฟ รู้ได้ยังไงทำไมรู้เยอะรู้แยะเนี่ย
รู้หมดเนี่ยสังเกตดูว่าเวลาเขาสูบกัญชากันน่ะเห็นไหมว่ามันเมาเลย
อืม
ก็คือมันความร้อนมันสองร้อยองศานู่นคือตรงๆเลยก็คือมันก็จะกลายเป็น ที เอช ซี acid แต่ถ้าสมมติแปดสิบองศาอะไรเงี้ยมัน
ก็ไม่นะเวลาฉันแบบผสมลงไปในบราวนี่อ่ะแล้วกินอ่ะเร็วกว่าอีก
มันมันใช้เวลาสักพักหนึ่งอะกว่ามันจะเมาคนถึงอ้วกแตกกันเพราะว่าคิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยแต่
เอออ้วกอยู่
ที เอช ซี ถ้าเกิดจุดสูบแบบมันโดนไฟโดยตรงอะ
แล้วก็รู้สึกเลย
มันเมาทันทีเลย
ทำไมรู้เยอะจังเลยมีความรู้ด้านนี้เนาะ
รู้ อะไรที่มันเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรเงี้ยจะรู้เพราะจะคอยเตือนลูกก็อย่าไปยุ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อย่างงี้
ต้องลองให้ลูก
เหรอแล้ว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 เล่าเหตุการณ์นั้นหน่อยสิ
เออ เออตอนเข้าโรงพยาบาล
เล่าให้ฟังนะเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์พี่ซีเนี่ยคือก่อนนอนเขานอนยากใช่ไหมเขาก็เลยจะหยอดนิดนึงให้ช่วยนอนได้มันช่วยทำให้หลับสบาย
หลับสบาย
อ่าเขาให้หยอดกี่เท่าไหร่
ประมาณสามหยดมันคือเป็นกัญชาเข้มข้นคือกลิ่นมันแรงมากสีเนี่ยไม่ใช่สีเขียวนะ ออกดำเลย ดำๆเหมือนเขียวขี้ม้าแล้ววันนั้นน่ะปกติก็หยดก็จะหยดสามหยดแต่เป็นหยดแบบนิดเดียว
เออ
แต่วันนั้นเล่นเกมอยู่
เออนี่แหละ
เล่นเกมอยู่แล้วเรารู้สึกว่าในขณะที่เล่นเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะนอนแล้วเดี๋ยวเลิกตอนนี้เราจะนอนแล้วปกติจะหยดตอนไปหยดหน้ากระจกแต่ตอนนั้นน่ะเล่นเกมอยู่ก็เลยเราหยดทุกวันเรารู้อยู่แล้วเรารู้ปริมาณแล้วเราก็เล่นเกมไปด้วยเราหยดไปด้วยตึ๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตึ๊บตึ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แบบโอเคแล้วเลิกก็ประมาณตีหนึ่งแล้วก็นอน
พูดนะหัวเราะนำ
เชื่อไหมคิดในใจว่า ตายแน่นอนตายแน่นอน เมาตั้งแต่ในฝันน่ะฝันรู้สึกว่าทำไมมันเวียนหัวจังวะ เวียนหัวมากแบบเวียนหัวนั่นแหละในฝันเลยจนกระทั่งว่าตื่นขึ้นมาเปิดตาขึ้นมาปุ๊บอะที่เขาบอกว่าลงเตียงไม่ได้อะเรื่องจริงนะคือมันเหมือนสูงมากอะแบบเฮียทำไมมันสูงจังวะ คือมันหลอนอะมันมันกลัวไปหมดแล้วพอจะลงจากเตียงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยหัวใจทำไมเต้นแรงจังวะตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนแบบจะตายเหมือนรู้สึกเหมือนจะตายอะขนาดนั้นเลยนะคิดเลยนะว่าแม่งตายแน่นอน กูจะตายอย่างนี้ไม่ได้ถ้าตายอย่างนี้นี่คือแบบ
ตายในบ้านเมียตื่นมาลำบากอีกเมียลำบากอีก
ถ้าตายแบบเนี้ย ถ้าตายแบบเนี้ยคืออายเขาก็เลยตัดสินใจว่า
อืม ไปบอกเมีย
กระเสือกกระสนตัวเองต้องไปบอกเมียให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปบอกเมียว่ากูจะตายแล้วนะ
ต้องไปบอกเมียให้ได้ว่าแบบคิดดูเมาเข้าเมาอ่ะเดินจากชั้นล่างไปข้างบนไปยืนข้างๆพี่
น่ากลัวมากยืนอยู่ตรงนี้ตรงเตียง
เออ
แม่นี่ แม่นี่ไอเราก็นอนอยู่ใช่
ตึง
อะไรวะเป็นอะไรวะแม่นี่ พาจะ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  เป็นอะไรเป็นอะไรเฮียหมดเลย ไปต้องไปโรงพยาบาลต้องไปโรงจะจะตายจะตายเป็นอะไรเป็นอะไร ก็ แล้วหน้าซีดเหงื่อแตก
หน้าซีดหน้าแบบเหลืองอ่ะ
จะไปโรงพยาบาล
เหลืองไอ้นี่ก็ลุ่งเขาจากเตียง
ก็กลัวตายไปขึ้นรถ
ตีสี่นะตอนนั้นประมาณตีสี่กว่าตีสี่ตีห้า
ตีตีสี่ตีห้าฟ้ากำลังจะสว่าง
ไอตอนระหว่างทางจากตรงเนี้ยไปโรงพยาบาลจริงๆอ่ะไม่เกินสิบนาทีเนาะไม่กล้าเปิดตาเลย
เมียก็ขับไปสิ
มันเหมือน มันเหมือนเร็วมากอ่ะมันเร็วมันมันเหมือนอะไรจะวิ่งชนตัวเราตลอดเวลา
เมียก็ขับบุ้นบุ้นเฮ้ย
เออ
รีบไงกลัวมันตาย
แล้วนี่ก็กลัว แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือดูระยะทางว่าเมื่อไหร่จะถึง เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจะตายจริงๆรู้สึกว่ากูตายแน่นอน
เออ ไปถึงปุ๊บ ไอ ซี ยู เข้าห้อง ไอ ซี ยู เลย
เข้าห้องฉุกเฉินก่อน
อ๋อฉุกเฉิน
มึงไหวไหมเนี่ย
ก็ ไอซียูแหละ
ตกลงกูเมาหรือมึงเมาเนี่ยเข้าห้องไอซียูเอ้ยไม่ใช่
หมอถามว่าเป็นอะไรมา
เราก็พูดเลยน้ำมันกัญชา
หยอด น้ำมันกัญชามาหมอทำเงี้ย
เอาไปให้หมด
หัวเราะหมอหัวเราะเธอจ้ะ
แล้วเราคิดว่าใจเราอ่ะต้องเต้นอย่างน้อยมีแบบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หมอตรวจคลื่นหัวใจปั๊บ
วัดเสร็จ
คลื่นหัวใจปกตินะครับ
ระหว่างนี้
เออในระหว่างที่หมอ
อีนี่ก็อีนี่ก็จะไป ไอ ซี ยู แหละใช่ไหมจะไปไอซี
เออในระหว่าง
ยู จะเอาไปให้ได้จะให้น้ำเกลือหมอบอกให้น้ำเกลือจะได้ล้างล้างนู่นนั่นนู่นนี่
ในระหว่างนี้ก็คือจับมือ
จับมือเมีย
ก็กุมมือแน่นเลยนะแล้วบอกว่า
I'm sorry I'm so sorry ภาษาอังกฤษอยู่ดีก็เก่งขึ้นมา I'm so sorry please forgive me เป็นภาษาอังกฤษ อีเมีย
คือ
คือประมาณตีห้าหกโมงเช้าง่วงนอนมากกูก็
คือ คือ
I'm sorry อยู่อย่างนี้
ขอโทษเขาอ่ะเพราะว่ากลัวว่ากูจะต้องมาตายแบบนี้ จริงๆก็เลยขอโทษเขาตลอดเลยว่าเออขอโทษที่แม่งทำแบบนี้อะไรเงี้ย
เจ็ดโมง
แล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วหมอเขาให้มาเซ็น
ให้เซ็น
เข้าห้อง ไอ ซี ยู
พอจะเซ็นปุ๊บค่าห้องสี่หมื่น อ้าวอยู่ดีๆนี่หายเลยว่ะไม่ต้องเซ็น
มันเหมือนคนที่แบบอยู่ๆก็หมอ ผมหายแล้วอ่ะ
หมอคือแบบอ๋อแล้วเพิ่งใส่น้ำเกลือเข้าไปหมอบอกอะไรอย่างน้อยก็อยู่แบบเออให้น้ำเกลือไปไม่เป็นไรครับเอาออกได้เลยครับ
หมอก็ หายเพราะว่าหมอเขากลัวว่าคือความดันมันจะต่ำมันจะทำอะไรช้าๆเห็นไหมหมอเขากลัวว่าเราจะเป็นลมสุดท้ายแล้วก็คือหายแล้วก็ประมาณขับรถกลับบ้าน
หาย ไม่เป็นไรเลย
เออแปดโมงเก้าโมง
น้อยพอกลับมาปุ๊บว่าไม่เอาอีกแล้วจะไม่เอาอีกแล้วอะไรเงี้ย
เออไม่เอาเข็ด
ประมาณเดือนหนึ่งผ่านไป นี่อยู่ข้างบนดูทีวีเดินมาแม่นี่ <laughs> อะไรอีก เขาไปนั่งคุยกับเพื่อนเขาเล่นเกมกันตรงนี้ อย่าอย่าอย่าแบบอย่าเสียงดังนะอย่าบอกคนอื่นเขาอายเขา
ภาพเดิมกลับมาเลยนะ วืด วืดวืดเหมือนอะไรวิ่งทั่วร่างอ่ะไอ้พวกนี้ก็ขำอยู่สภาพเป็นภาพสโลว์ เชี่ยเอ้ยมาอีกแล้ว
ไม่ไม่บอกเพื่อนไม่บอก
ก็เดี๋ยวมาไม่บอกเพื่อน คือเสียหน้านึกออกไหมลุกขึ้นแล้วก็เดิน เดินเป็นอากงไปอ่ะเดินไปนี่อย่าบอกใครนะ
มันนี่ อย่าบอก
ถ้าเขาไม่ไหว พาเขาไปโรงพยาบาลก่อนวันนั้น
เตรียมตัวพาไปโรงพยาบาล ให้เตรียมตัวไปโรงพยาบาล
ไอ้เหี้ย
แต่นางรู้มาบอกว่าให้ไปทำมาม่าให้กินหน่อยแบบเออจะได้แบบ
ต้องกินหมอบอกว่าให้กินอะไรเข้าไป
ให้ร้อนๆสดๆอันนี้ก็ทำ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 ไม่ได้ทำช้าเลยนะเดินมาเสร็จยัง เสร็จยังก็เดี๋ยวสิวะ
คือมันไม่มีคนที่เป็น mentor เรา มันไม่มีคนคอยบอกเฮ้ยชิลเดี๋ยวดี
ต้องเดินมาบอกว่าไม่มีใครตายเพราะกัญชาอย่างนี้ป่ะ
เออแต่มันไม่มีใครตายเพราะกัญชา
เออ
ว่าแล้วก็แดกต่อ
กินอีกเหรอ เอออันนี้คือลาบหมูนะฮะ
มันลาบ
เออเขาใส่กัญชาไว้ในไหน
ใส่ไว้ในนี้เลยเนี่ยเป็นใบๆไง
อยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่เขาซอยไว้น่ะ
เออ
พี่เมย์
อร่อยไหม
เฮ้ย
อะไร
ลาบเลยนะเนี่ย
เอ้าก็ลาบไปสิ
ลาบเลยอืม
เป็นไง
อร่อยเลย
มันทำให้อร่อยขึ้นไหม
อ่ะ
โอ้ยเขาพูดว่าแบบ
คิดไปเอง
นี่นะกลัวนี่มากเลยเคยเจอประสบการณ์แบบพี่ซีไม่เอาอีกเลยอะไม่เอาอีกเลยแบบตกหลุมแล้วแบบ
กินแล้วมันไม่เป็น อีนี่ไปกินข้าวผัด
เออ
ใส่กัญชา
เราไม่รู้ว่ามีไม่รู้ว่าอยู่ในข้าวผัดกิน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 ทั้งจานเลยกินแบบ
แล้วไม่มี กินหมดเลยสักพักหนึ่ง
นั่งเงี้ยเหมือนแบบจะเรียกเพื่อนอะแม่งเรียกไม่ได้อะแล้วแบบเพื่อนบอกเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อ้วกอ้วกอ้วกแล้วก็แบบนั่งเงี้ยไม่ได้เลยอะกลัวลองดูเห็น
เห็นไปอเมริกาก็ดูดกัญชากับแม่อยู่ตลอด
มันไม่ได้มันไม่เหมาะกับฉันอะฉันไม่เห็นจะขำเหมือนคนอื่นเขาเลยจะนอนนอนก็ไม่เห็นนอนหลับเลยฉันอะกินเหล้าแหละถูกละ
ขำ
ทางของฉันนะนะ
เล่าให้ฟังว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมันก็รับสารเหล่านี้ได้ไม่เท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปบ้าพลังมากให้มันกำลังดีอ่ะ
แล้วก็ควรจะอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะไม่งั้นก็เป็นเหมือนที่เป็นข่าวกันเยอะแยะ
ใช่ ใช่อย่าไปขับรถอย่าไปอะไร
หลอนจนตัดอวัยวะเพศตัวเองนี้ก็ไม่ไหวนะคุณ
เฮ้ยมีเหรอ
มีดิ
เพื่อนผม
ตัดอวัยวะเพศเหรอ
ชื่อไอโจ จากเป็นคนที่ไม่เคยเจอสิ่งเสพติดเลยมาก่อนบุหรี่ก็ไม่สูบโดนกัญชาไปปั๊บคนบ้าอะไรปกติเราเห็นเอาแก้วอ่ะเวลากินเหล้าอ่ะเราเอาแก้วชนแก้วอันนี้เอาบ้องชนบ้อง เอามาดิมึงมามาหลุมนึงแล้วก็จะมีลูกอมช็อกโกแลตลูกฟุตบอลเคยเห็นไหม ผมนี่นั่งนี้นะแล้วเห็นไอ้โจอยู่งี้ แล้วก็หยิบลูกฟุตบอล แล้วก็แกะฟอยล์ แกะอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้สักทีจนสุดท้าย แกะทั้งฟอยล์ เอาลูกฟุตบอลทั้งฟอยล์ใส่ปากตัวเองผมตบปากไอ้โจ้ สิ่งเหล่านี้เขาสร้างมาเพื่อให้เป็นสันทนาการ
เออให้มันมีความพอดีพอดี
ให้มันพอพอดี
ต้องอยู่ในที่ที่แบบโอเค
เอออยู่กับคนโอเค
อยู่กับคนที่เราโอเค
ว่ากัญชามันก็เป็นวิถีชาวบ้านของเราอะเนาะ
อืมใช่
อืม อ่ะ
อร่อย
ก็เล่าให้ฟัง
อร่อย
ก็อยากจะย้ำอีกครั้งว่าที่เขาออกกฎมา
อ่ะฮะ
เพราะว่ามันก็มีผลต่อ คนแต่ละคนแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรบริโภควันละไม่เกินห้าใบ ควรอย่าเกินห้าใบ อยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยแล้วกันอะไร
ถ้าใครขาดเหลือยังไงก็ ติดต่อไม่ได้
เฮ้ย ไปพูดงั้นได้ไงเรา
<laughs> ปลูก
ของเราก็ไม่พอแล้ว ฝากไว้ด้วยจ้า กับ อี พี นี้มาเล่าเรื่องประสบการณ์กัญชาของซี ศิวัฒน์ให้ฟัง ว่าเป็นยังไง กินต่อเลย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย